หลังจากที่เราแต่งงานกันแล้วอะค่ะ คือหนูต้องเป็นคนดูแลเรื่องของธุรกิจทั้งหมด แต่รายรับทั้งหมดอะจะเข้าที่บัญชีพี่ผู้ชาย คือหนูเคยขอเขาจดทะเบียนสมรส เขาไม่จด ซึ่งตอนนั้นเราจับได้อะค่ะ ว่าเขาเริ่มมีคนอื่น เขาอะค่ะ ไปเปิดบริษัทเป็นในนามชื่อของเขาแล้วหุ้นส่วนผู้ถือหุ้นนะคะ มีผู้หญิงคนนั้นอยู่ข้างใน เขาคุยมานานแล้วค่ะ คือตั้งแต่เราเริ่มธุรกิจเลย ตั้งแต่เราแต่งงานกันใหม่ ๆ เลย เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงไม่จดทะเบียนสมรสกับหนู แสดงว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะได้วางแผนกับทางผู้หญิงคนนั้นไว้เรียบร้อยทั้งหมดแล้ว พี่เขาบอกว่าทุกอย่างที่เป็นชื่อของเขา เขาจะไม่ให้หนู ต่อให้หนูจะเป็นคนค้ำทั้งหมดก็ตาม หนูเคว้งไปหมดเลย ณ ตอนนั้นทำให้หนูเก็ตเลยว่า เขาจะเทเราแล้ว
ทุกวันศุกร์สี่ทุ่มครึ่งทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่